สตางค์รู รุ่นแรก รัชกาลที่ 6 สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะนี่คือเหรียญ1สตางค์รูเนื้อทองแดง ด้านหน้าตาอุณาโลม ด้านหลังพระแสงจักร รศ130ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า1สตางค์รูทองแดงรศ130นะฮะเป็นเหรียญกระสาบสตางค์รูทองแดงรุ่นแรก สมัยรัชกาลที่6นะฮะรศ130เนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเข้าสู่รัชกาลที่6ละนะฮะยังไม่ทันเปลี่ยนแปลงเป็นพศนะฮะก็ต้องบอกว่ารศ1สตางค์รูทองแดงรศ130นะ FC ฮะผลิตออกมาในยุคสมัยรัชกาลที่6นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามียอดจำนวนเนี่ยก็ต้องบอกไม่ถือว่าน้อยสักเท่าใดนะฮะนะมียอดจำนวนการผลิตออกมาราวสัก5 ล้านเหรียญนะฮะ ไม่ใช่5เหรียญ50เหรียญ500เหรียญนะฮะ5 ล้านเหรียญ ครับ FC ถึงแม้ว่าจะมี ยอดจำนวนการผลิตออกมามากถึง5ล้านเหรียญนะฮะแต่ช่องของป่าก็ยังรับซื้อกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วเกรด 4 เกรด B หรือว่าเกรด A นะฮะถึงไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวใครมีต้องการขายติดต่อมา ID Line อยู่ตรงนี้ส่งรูปเหรียญประเมินราคากันนะฮะเพิ่ม ID Line กันสักก่อน 0927928232 ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะแล้วส่งมาที่ ID Line ตรงนี้นะถ้าเหรียญของท่านใช่เนี่ย นะฮะแอดมินเขาจะประเมินราคาให้นะโอเคเนาะ FC ผ่านการใช้งานแล้วสำหรับรศ130ฮะป่าก็ให้ราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ 20-30 บาทถ้าสภาพผุก่อนราคาก็จะไม่ถึงนะฮะขอผ่านการใช้งานสมบูรณ์รับซื้อที่ประมาณ 20-30 บาทแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย ราคาประปารับซื้อที่ประมาณเหรียญละ100 บาทนะฮะ ต้องขอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสวยจัดๆนะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแล้วแต่มีสนิมกัดเอ่ยสนิมเขียวสนิมแดงเกาะเอ่ยอย่างนั้นราคาก็จะไม่ถึง100 บาท นะฮะนี่คือราคาล่าสุดปัจจุบันในคลิปนี้ใครมีติดต่อมานะฮะนะใครมีติดต่อมา สำหรับเหรียญ1สตางค์รูทองแดงรศ12130สมัยรัชกาลที่6คอยติดตามคลิปช่องของป่าจะประกาศรับซื้อเหรียญกันต่อคลิปนี้